ได้หลายบ่ล่ะ
บ่
ฮะ
บ่จะหลายอยู่ไปใส่ ใส่บุได้พ่อ ซ่อนมาบุเหมือนกัน นี่
หือ
นี่ ได้หลายเนี่ยไป
อืมมันก็ได้ปานนั้นตัว
แต่ซ้ำนี่เนาะกิเลสเนาะ
ฮะ
กิเลสเนาะ
ส่ำนั้นแหล้ว
<laughs>
ส่ำใด
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
ตัวหนึ่ง
หาเขียดฉันนี่อยู่นี่
อืม
ใส่
อืม
หลายผุดดอกเสียเก่า โอ้นี่ โอ้ยกิเลสอันนี้
โอ้ยอยู่หม้องโคมอยู่นี่แหมจุดโคมอยู่นี่แหม
พุ่นไปพุ่นโต ตัวนั้นก็แม่น ใช่
เออ เจ้าเห็นจุดข่อยแยงโคมบ่เดี๋ยวนี้นั่นล่ะเออ
นี่ โอ้นี่ดำดำ
เอออีแม่นั่น
โอ้ย
โอ้ย
มันนั่นมันเห็น แต่ละคุบละโต
คุมละโต
คนละโต ตอนนี้ เจ็ดโมงเลยนี่ สามโมงสามทุ่มกว่าแล้ว
ประมาณนี้ล่ะ
ไม่อึดอยู่
ผู้ใดอยู่ทางคือหลายคนอยู่ทางพุ่น
หาเขียด หาเขียดนี่อยู่
ฮะ ทางพุ่นคือหลายคนอยู่ผู้ใดซั่นน่ะ
นี่ ที่ดำ ที่ดำเพิ่น ลงหูที่ดี
มันมีอยู่ที่ให้นี่เดี๋ยวนี้
นี่
ฮะ
นี่นี่คือไห้เนี่ย
จักแล้ว อืมนี่นี่ตัวหนึ่ง
ตาเห็นหัวตากี่
หือ
ใช่โอ้นี่ดำดำ
อืม
โอ้มันก็ดีตัวอันแนวนั่นเนาะ
หือ
โค้มไปหา
หือ
ใช่
เอาเจ้าวางสัตว์คมจะเป็นคมแนวไหนจังวางสัตว์
หมอก็โค้ม
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ใช่
อืม
โอ้นี่
อืม
โอ้ยผู้ตาย คิดสูตรเลยป่ะ
หือ พี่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 ตัวหนึ่ง
ทำไม
คุมได้บ่อีฟาง
เห็น
คันบ่เก่าคุมบ่ได้เด้
บ่ ยัง เป็นให้โล ไปซื้ออื่นมันใช่ บ่ขี้ข้าน
หือ มันมาช้าอีหลีปีนี้
ไม่ได้ถือเลขของเขาสิ ถือว่า
บ่บ่ถึกตัวหนึ่ง
ถือตัวใดถือตัวหา
ตัวห้ากับตัวศูนย์
ศูนย์ก็ถือกระถือ
ข้างบนข้างบนก็ถึกตัวศูนย์ นี่ตัวหนึ่ง
ใช่
อืม นั่นล่ะ
นั่น
ก็เห็นจุดโคมข่อยจุดกลางๆคุบโลดบ่ต้องมาถาม
นี่หัน
อืม
โอ้ย
โอ้ตัวนี้อยู่ในหูเอาได้บ่บุญ
บ่บ่ได้ดอกอยู่หู
นี่หัวพะวออยู่นี่แต่บักแดงนี่เอาไม้แง่เบิ่งไม้แง่เบิ่ง
อืม บ่สูง
เอาไม้แง่เบิ่งห่วยเอาเฟี้ยงแง่นั่นแหมอย่าไปจกจังซั่น
มันบ่เลิกนี่บ่เลิกคนซ้อน
โอ้ยคันแง่มันมันก็เต้นขึ้นมาตัวเนาะ เอาอีฟางซั่นน่ะเอานั่นนั่น
นี่ตั้งหน่อย โอ้ย มันเตะกิเลส
อืม
เมื่อยเมื่อยเมื่อย งูหนึ่งไปใส่งูงูหลายๆอยู่นี่
บ้านใดบ้านเฮาบ่
ดู
ฮะ
เสียงอีหยดกับผู้ใด
มันดู เอามันดูสิมาไกลแท้
ว่ามันอีหยดกับผู้หนึ่ง เป็นต้นตาล แบกมันเป็น ใบของมัน
หมู่หนึ่งมาก็เจ้ามาทางดอนเป็กรถหนึ่งพุ่นตัวบ้านใดบ่
โอ้ยมันจะมาแน่ทุกบ้าน
นี่เอา
มันกินบ่เป็น
หือ มันมีอยู่แต่จำปอพญาวันนี้เตี้ยเราย่างจับเอา
นี่ห่วย บ่บ่
เราบ่กวดเลยเราย่างจับเอาว่าหั่น
บ่ มันนั่นเรื่องหัน
เออ
มาขาดสิ
อืออือ
โอ้ยเป็นยังบ่สหัส
มีพอได้อยู่
แต่ชีวิตมันก็พอได้จังซี่ล่ะคันตาดี
อืม อืม
มันก็ได้หลายแค่กระทงมันมาง่าย อยู่ในบ้าน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่หมองเฟี้ยงอะไรแห้งหลาย
มันอยู่โน่นตัว
อืมกลัวแล้วก็ย่างกลับขึ้นไปเอา มันจะกลัวแล้วมันจะขึ้นเลยย่างขึ้นไปเอาบัดนี้ เอาบ่ซั่นแล้วเฮ็ดจั่งใดซั่น มันสิเคาะโป๊กมันขึ้นปุ๊บโลด นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเป็นบ่มีผู้มากัดกิเลสเลย
มันบ่กัดกันดอกกิเลสสมัยนี้บ่คือแต่กี้
นี่ <laughs> นี่ตัวหนึ่ง
กิเลสก็บ่กัดกัน
มาใส่มันนะ กินเป็นมันก็ไข่ เป็นได้เป็นปานนั้น จำเป็นห่วงเห็นมันบ่มีแขก
โอ้ไต่เฮ็ดแล้วกินสามมื้อขอไต่
หืม มาใส่ได้สามนี่
แต่ทีหนึ่งคุ้มได้สามมื้อพุ่นซั้นดอก
มันฝุ่นแล้วเนาะ
อืม
รวมมาทั้งนี้สิก่อน
เออเมื่อก่อนนี่ผู้ใดเสียบ่นุ่ง
รวมรวม
สองคนนี่
รวม
กับผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
นี่นี่นะเจ้าเจ้ามาแถวนี้สิ
เอออยู่นี่ล่ะอยู่ไห้นี่ฮะ
จะคอยผู้หนึ่ง คอยนี่
เจ้าก็ไปร่วมบ่
เออ
แต่เพราะว่ามันผู้ใดอีกเสียบ่นุ่งเสียอ้วน
ก้อนนี่
เออเมื่อก่อนนี่
นั่นน่ะรถรถไฟมันจอดอยู่หั่น
เออ
รวม
ทะเบียนห้าศูนย์บ่ เห็นบ่
เออ
เออ นี่ตัวหนึ่ง
มันมาเรียกกัน
อืมนั่นละ จุดกลางๆโค้มข่อยน่ะคูบรถถือรถ
อืม ไอ้พวกเขาถือมันคือคือเนาะใช่
เออเขาถือถือไปสิว่ามันก็ถือดอกเขาเดี๋ยวเขาก็ถือดอก นี่ว่า ตามดวงไผดวงมันดวงคนมันบ่มาพร้อมกันเดะ
มันซื้อ มันซื้อบ่เศร้า
แม่นคันบ่ซื้อจั่งบ่ถูก คันซื้อมีโอกาสถูก
มันมันสิอยู่ไสแน่ล่ะวะ
เออ
วันที่หนึ่งเพิ่นยังถือเนาะ
อืม
อ่าที่หก โอ้ยไม่หยุดหรอก
อืมตัวหนึ่ง เห็นบ่ อืม นั่นล่ะ อุ่นตัวหนึ่ง
เจ้ามันสั่นไปใต้แนวนี้บ่ใคร
ฮะ
ไปใต้บ่ต้องขวด
มันต้องกวดจั่งใดจะกวดไปบ่แพงหรอกว่าหั่น
โอ้บังหัน
อืม
โน่กิน
มันก็ได้อยู่บ่ต้องกวดมันก็ต้องมันหั้งได้หาง อืม
กลัวแบบนั้นเนาะ
บ่ดอก สิวางนี่ล่ะติ
เอ๊ะไปว่างให้ละ นี่
นั่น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  อืม นั่นล่ะ
โอ้ยมันตัวหน่อยเนาะ
บ่จักแล้วแต่มันตาเหลี่ยมๆเนาะมันอยู่ข่อยอยู่ไกล จักสิน้อยบ่ใหญ่แล้ว
ที่โลน หมดแล้วทั้ง
หือ
หมดแล้วปะ
ทางทางลุ่มหมดแล้วติ
เออ
นี่นี่โอ้ไปละโอ้ไปแล้ว
หัวมันก็
หือ ไหนลงมาอีกกันนะไล่ตึกกันบ่นั่น ลงมาอีกกันนะ
ทั้งสี่ห้องหลาย
ฮะ
คือนี่
นี่ขึ้นมาแล้ว
ดำดำใช่
เออนี่ละเออ นี่ละนี่นี่คุบเลย เออแล้วก็ถือนั่นละไปแล้วแล้วแล้ว
นี่เทคตุน
ฮะ
พุ่นมันห้องเอเล่อยู่เห็นบ่
อืมอย่าเป็นหัวซ่ามันหมู่มันห้องนั่น บ่ได้มันดอก
มันเขา เขาหู้ปั๊บด้วยนี่
เอาหูปลาไปอยู่ในหู นั่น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  เห็นอีอีแม่มั้ง
ใช่
แพงมันนี่ซื้อกลางกลางคุบรถไฟเจ้าเห็นจุดโค้งกลางข่อยคุบรถไฟ
โอ้ย โอ้ยที่นี่ร่นเนาะ
เออไม่ต้องไปหาตัวมัน
ร่นร่นร่น
อันแยกใส่หรอรถมันก็ตัวใหญ่ตัวนั้น
ร่นไงใช่อยู่
อืม
แต่ว่าสู่ สู่จิริตฝรั่งบ่ได้
นั่นฝรั่ง
จิริตฝรั่งบ่มันจังบ่มีขี้
นี่เอานั่นนั่น คุบได้บ่จะบ่เต้น ฝรั่งเถิกซ้ำ คุบเออนั่นละ
ฝรั่งนี่ <laughs> นี่จิริตฝรั่ง
อืม ฝรั่งเถิกฝรั่งแม่ไม่ใช่แนว
จิริตนี่โกดิหมูดำๆ
เออมันดำนี่โก เออ
<laughs> กลัวแล้ว เบิดผู้กิน
อืม
หมดขวดห้างคัก บ่บ่กินหอดปีก
<laughs>
โอ้ย
กินหอดปีกทีเดียวนี่
เออเออกินกินหอดปีก
โอ้ย ยังสิวางสั่นบ่เอาปีกออก
บ่ ใส่เลย
อืม นี่อายะอยู่นี่
อันนี้นี่ดี
หมกโล้น
เอ็ดนี่
นี่มาเอาสองตัว
นี่ล้น
อืม
หน่อย
นี่ล้นเท้า บ่หน่อยบ่ใหญ่
พอดี
อืมมาครบเลย
ใส่
จุดกลางกลางโค้งข่อยเออครบเลย
โอ้นี่ ดีซ้ำนี่พอดี
เออ
ที่ลิ
เออนั่นละครบเลย
ล้นฝรั่งตัวนี้
ล้นห่วย
มันละล้นล้นฝรั่ง้
ล นนี่โก
เออเออล้นนี่โก
นี่ นั่นละเปิดนั่นขึ้นอยู่ใต้หญ้านี่
เออมีนี่โกมี
อืม
แนว
อยู่ใต้หญ้าอันนั้นละเออนั่นพอแล้ว
ใจเหลี่ยม
นั่น อึ๊บไปแล้วอืม
อันนี้ก็
อืม
อันนี้ฝอันอัน
นี่โกนี่โก
นี่โกดินี่ มันใหญ่มาก
อืม นี่โกดำดำ
นี่โกมูนั่นนี่นี่โกตัวเทคดินี่
อืม
นี่โกตัวเทค
อืมนี่โกตัวเถอะกันละ
มูน
อืม
ใส่ใส่
อืม
มันก็ต้องเป็นต้องหันต้อง นี่ใช่คนป่วยไปแถวๆนี้
หืม
คนป่วย
ให้ป่วยแน่เลย อืม อีแม่แดง นี่ละจุดโค้งกลางข่อยนี่แม่คุบเลย เจ้าเห็นจุดศูนย์กลางของข่อยบ่เดี๋ยวนี้
พุ่ม ที่
เออนั่น
โอ้นี่ โอ้นี่โกตัวนี้
ฮะ
นี่โกตัวแม่
โอ้ตัวเมีย
ดูยึดเด้ที่ท้องที่โอ้ เอาเป็นอย่าง
นี่ตัวมันห้องนี่เอาเจ้าว่ามึงเอาเจ้าว่าเอาได้บ่มันตัวมันห้องนี่
นี่บาดเอเล่เลยบัดนี้
ปาดของความตัวนี้ แม่มึงนี่
มันนี่ใส่ละแถวๆ
นี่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  นั่นตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้
บ่ได้เป็นของความบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
นั่นตัวหนึ่ง
เออ ของความของความ อืม อืม
พุ่นตัวหนึ่ง
เออ
นี่ตัว นี่โกตัวนี้
อืม
เทโกหนึ่งไปทั้งเห็นเห็นบ่
เต็ดบ่นี่ตัวว่าหั่น
หนึ่งที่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 
หือ
มันเป็นตัวนี้
หือ
ฝรั่งตัวนี้ มันเป็นเป็นงูคือกันเลย
เออมันเป็นหมู่กันล่ะเป็น คล้ายๆคือคนล่ะมันอยู่เป็นครอบครัว สรุปแล้วอีหลีกันคันพ่อตัวหนึ่งกับพ่อสองสามตัวโลด
อืม นี่ตัวแม่พ่อตัวเสือ
อืมแม่น มันตัวแม่พ่อตัวเถิกมันสิมาผสมพันธุ์กันเนาะ
อืม
มันห้อง
แต่ว่า จักมันนั่นฝนมันที่สายนี่
นี่จะว่าเอาตัวมันห้องนี่เอาจะเอาเอาได้
บ่
ไปเสียล่ะ
เห็นบ่
นี่เฮ้พอเราลุกลงหูแล้ว
ลบแล้วไปละ
เอาแง่บ่แง่บ่
โอ้โห
เออมันสิแง่บ่มันสิขึ้นมาบ่
มันห้องเฉย
ห้องอยู่นี่เนาะ
มันอยู่หูปูดิ
บ่หูจิหลีดนั่นล่ะหูปูสิน้อยแท้
บ่นั่นล่ะ
ฮะ
มันอยู่น้ำ
เอาแง่บ่กันนะเอาเอาที่มันขึ้นมา
มันแง่
ทางเทียมขึ้นมาอยู่ดิ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
โอ้หูเลิกบ่ขึ้น
ปู
ฮะหูปู
หูปูบัดนี้ที่เหลียดมานั่นใส่ใส่
แล้วแล้วกันเลิกปานนั้น นั่นกองนั่นคอบ่เล่น เก่า นั่นขวบอีหลีกอง
นั่น
อึบนั่น
โอ้ย
อืม อืม กองฟังเอายอแอจังซี่
นี่เนาะ
อืม
มันก็ เป็นเรื่องจริง อยู่โรงพยาบาลนี่ส่ง ก็เห็นมันกินบ่
แล้วแต่ผู้มัก
ใช้ก็ได้
มักก็ได้
มันไม่หลาย
อืม
มันสิได้หลาย นี่เป็นไป
หือ
นี่
ใช่ <laughs> บ่ได้ของสิ นั่นนั่นหมักแดงขึ้นมาแล้ว
นี่ โอ้ เจ็บเอว นี่หมดนั่นเลยแถวๆนี่
หือ
ได้ยี่ดอก
อืม
พุ่น หมู่หนึ่ง หมู่วังหันนั่น
อืม โนวันไหน
มันเฮานี่แหละ
ฮะ บ่
ต้นตาล ว่ามันเป็นต้นเลย
หือ
<laughs>
<laughs>
นี่
มันตายเป็นต้นเลย
<laughs> ที่เอเรอยู่ตัวตัวหนึ่งพุ่นตัวหนึ่ง
หือ นี่เลย
โอ้ยเจ็บทะ
อืม
ดูสิมันจับยาก
อืมนั่นเต็มมาแล้วตัวหนึ่ง
ตัวอื่นจน
อืม ตัวอื่นนี่ตัวหนึ่ง
ไม่ได้ยักตัว
บ่ได้ซ้ำ
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ย มันมนติ นี่ตัวหนึ่ง อืม
อืม โอ้ย ถ่ายวิดีโอ จับ ที่
อืม
นี่สายว่า งานขึ้น แถวนี้เออที่เจ้า อืม
นกตัวแท้ก็บ่มีดิ
มันมีอะไรมันเป็นจังซี่มันบ่มี
หือ
มันสิมันสิใส่ มันหกมันหก เอา
ได้หลายบ่สรุปแล้ว
หลาย
คนมากันนะ
คนจังได๋จนสิบินออกหนี
บ่กินโอ้หลายเติบอยู่หลายเติบอยู่กินหมดกินหมด แต่ทั้งกินทั้งขาย
มันบ่ได้ขาย
มันมาขาย
ก็มากขึ้นแล้ว
<laughs>
<laughs> ขายยังได้ สองขีด